สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนมเปรี้ยวกกอกและหนูนาพาไปดูค่ะถึงบ้านแล้วนะคะลุงพลกลับมาจากศาลมุกดาหารนะคะวันที่4มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงรถกันแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะป้าแตนเลี้ยงข้าว ทีพีสกินเลี้ยงข้าวเที่ยงนะคะปลาเผากับส้มตำนะคะวันนี้ ขอบพระคุณมากค่ะ
พี่แดงถูกลอตเตอรี่จริงหรือเปล่า
ลุงไปต่อนะคะ
วันนี้เราจะมาเคลียร์ประเด็นของพี่แดงชาแนลนะคะ รางวัล30 ล้านถูกจริงหรือเปล่า
เอาไปใช้อะไร18 ล้าน
18
คิดว่าจะไปใช้อะไรครับพี่ จะไปทำอะไร18 ล้านนะครับเนี่ยที่ถูกเนี่ย
ตกลงได้
ผมก็เอาไปให้คนหมดเลยผมไม่เอาสักบาทนึงครับ
18 ล้าน 18 ล้าน
จะให้ผมใช่ไหม
เอาไปเลย
ผมขอล้านเดียว
ไม่ต้องเอาไปให้หมดเลย เดี๋ยวไปขึ้นเงิน ใช่ไหม
สัมภาษณ์คนถูกลอตเตอรี่วันที่
แล้วตกลงถูกจริงไหมคะพี่แดงถูกจริงไหมคะ
ไม่ถูก
เขาว่าพี่แกล้ง
ขอแก้ข่าวนะคะไม่ถูก
เขาว่าพี่แกล้งจนนะ ตอนนี้ ทำตัวปกติมากเลยอ่ะ
ปกติเหรอนิ่งมากใช่ไหม
เอ๊ะหรือว่าพี่แดงจะนิ่ง
ผมก็ไม่รู้จะไปไหนไงนี่คือประเด็นนี่แหละ
เห็นว่าจะไป
ถูกแล้วไปไหนไม่ได้
พี่แดง พี่แดงอ่ะ แม่บอกว่าพี่แดง
ไปส่งปลาบัว
ใช่พี่แดง พี่แดงทำเป็นนิ่งมากเลยนะคะ
ย่าหนิงลำด้วย2 รอบ
ใช่ไม่รอบเดียวรอบเดียว
สองเพลงไง50 บาท
สอบถามคนที่
เราเอา
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
มาไวเสร็จไวเพราะว่าสอบแค่2 ปาก
จะไม่กินข้าวนะ
แค่2 ปาก
พี่แดงตกลง
ขอบคุณค่ะพ่อ
รถคันเก่า
ก็ฝืนเอาข้าวเที่ยงมาเสร็จก่อนเที่ยง เสร็จก่อน11 นาฬิกา
สองกล่องเลย
เอาไว้นี่แหละผมจะไปไหน
ซื้อคันใหม่เลยใช่ไหมต้อง18 ล้านอ่ะ
นี่คือข้าวเที่ยงที่ป้าแตนนะคะที่พี่สกินเลี้ยงข้าวเที่ยงนะคะ ป้าแตนลุงพลนะคะ
พี่แดงไม่เปิดเผยเรื่องไอ้
พี่แดงไม่ยอมบอกนะคะว่า
เรื่องไอ้ลอตเตอรี่ให้หนูจะไปหาพี่แดงถึง
แดงแกกลัวยากเยอะ
คืนนี้อย่าให้ผมเอาแล้วเด้อ
ข้าวขาหมู
ยังฮ้อนอยู่นะ
ยังฮ้อนๆอยู่เลยนะคะ
เยอะแกก็ให้แกก็บอกน้อยน้อยแกก็บอกมาก
เอาให้น้อง
ข้าวขาหมูนี่มันเป็นข้าว
ขาหมู
พี่แดงเอาดิ
พี่แดงพี่แดง
พี่แดงถูกแล้ว
อันนี้ก็
เดี๋ยวเอาถุงแล้วกัน
จะไปกินเลี้ยงพิซซ่าตอนเย็น
ก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้อะไร
โอ้โหฉลาด
พี่ต้อ
พี่แตก
เฮ้ย
ยังไม่กินข้าวครับ
น้องปอนสกิดแน่นั่นสกิดแน่นั่นมัวแต่น้องปอนสกิดแน่นั่นมัวแต่หัวเราะอยู่นั่นแหละ
ไก่หรือเปล่า
ข้าวขาหมูหรือเปล่า
อะไรเอ่ย
ดีนะที่หนูไม่เห็น
โอ้โหข้าวเหนียวหมู
มานาโชว์หนอน
ลุงมาแล้ว
มานาไม่สไลด์หนอน
ลุงมาแล้วนะคะ
กลับมาครับ FC
น้ำแดงๆน้ำดำๆทำไมไม่มี
ลุงกลับมาแล้วนะคะ ลุงไปส่งป้าบัวนะคะ กลับมาแล้วจ้า
ยังครับ เดี๋ยวผมเพิ่งให้ก่อน เดี๋ยวผมเกกระสอบ
กินกระเทียมด้วยจะได้หลอดเลือดหัวใจหลอดเลือด สะอาดล้างคอเลสเตอรอล
หัวใจจะได้หยุดเต้น
มีข้าวด้วยโอ้
ก็นี่
น่าทานมากเลย
เอ้าเหลือแต่น้ำซุป
ไม่ใช่แกจะให้
อันนี้เบิ้ลอีกนะผม
มันไม่อิ่มมันไม่ได้กินข้าวเมื่อกี้ใช่ไหม
อยู่ใช่ไหมครับผมโอ้มีหมูเปื่อยด้วย
เมื่อกี้เราไม่ได้กินข้าวเราก็เลยต้องมาเบิ้ลอีกใช่ไหม
ครับ
คือว่าเมื่อกี้เราไม่ได้กินข้าวเลยนะ
เอามาใช้วันไหน
กินน้อยเดี๋ยว
ก้อนนี้ไม่น่าจะเหลือแล้ว หมดไปแล้ว
โอ้โหเห็นข้าวขาหมูแล้วเจ็บจี๊ด เอาไหมครับป้อน
อร่อยมากนะคะ
ข้าวขาหมูเป็นเหตุ
ผมก็จัดระเบียบรถมอเตอร์ไซค์
โอ้ยข้าวขาหมูน่ากินมากเลย
แกะให้
มอเตอร์ไซค์ใครยาก
ฮะ
แกะให้หน่อย
เดี๋ยวป้อนทายก่อนก็ได้เลย
ไม่ได้
เดี๋ยวจะเปลี่ยนใส่นี่ตังก็ได้นะ
ครับดูน้ำมันให้พร้อมนะฮะก็มีอยู่นะครับ
จะเติมหรือยังไง
นี่ลงโอนมาแล้วนะครับ
ข้าวค่ะลุง
ค่ะ
จ้ะ ลุงจะกินกิโลค่ะ
แม่ก็ลูกยังหูจักอยู่
อันเมื่อกี้เห็นว่าหลายใช่ไหมคะแต่ว่า
ลุงกับแม่บุญถินนี่หน้าบ้านเนี่ยมีอยู่
อยากช่วยวิว
อ๋อ
ค่ะ
วิวไปขนมาจากไหน
คุณมาจากบ้านย่า
บ้านผัวบอก
ค่ะ
บ้านมาเลยบ้าน
บ้าน บ้านหัวบ้านเราบ้านอะไรนะบ้าน
เขาวิวมาฝาก3 โลนะว่า
ค่ะ ค่ะ บ้านผู้
ให้หัวก่อน น้องแพมวิ่งมาลุงรีบเข้าบ้านเลย
ไหนลุงวิ่งไปแล้วนะลุงเข้าบ้านไปแล้วนะ ใครถูกใครถูก
เอา วิ่งมาบอกว่าลุงแดงถูกลอตเตอรี่จริงๆ เออ วิ่งมาบอกว่าลุงแดงถูกลอตเตอรี่จริงๆ
แต่อะไรคะแต่อะไรคะแต่อะไรคะ
แต่เป็นของงวดที่แล้ว
เลขที่มันถูกอ่ะมันเป็นของเดือนที่แล้วมันไม่ใช่ของเดือน
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปจริงปนฮานะคะ ขอบคุณค่ะนะคะลุงพลป้าแตนได้เดินทางกลับมาจากศาลมุกดาหาร เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนต่อไปค่ะเหลืออีก1 วันนะคะ คือวันจันทร์ค่ะ